โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ Everybody Healthy นะครับวันนี้อยู่ผมเองนะครับ พร้อม PTTGGZA นะ แต่ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้ว PPZGGZA นะครับ Channel ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับ จะถามว่าทำไมผมเปิดมาแบบ คลิปหน้าอย่างนั้นเลยก็ ไม่รู้มันกันช่างมันนะครับ ช่วงนี้นะผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ผมมีสอบนะ อาทิตย์หน้านี้ผมมีสอบแล้ว วันนี้ผมจะลงคลิปนะครับ แล้วก็บอกว่า ใครที่ติดตามผมก็อยากให้ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่า อะไรนะเมื่อกี้ เขาเรียกว่าอะไรดีครับท่านผู้ชม แบบว่าใครที่ติดตามผมอยู่นะตอนนี้ผมก็อยาก ถามท่านผู้ชมเลย ว่า อยากให้ช่วยคอมเมนต์นะครับว่า ระหว่างเกม Free Fire กับเกม Speed Drifter เนี่ยตอนนี้ Speed Drifter ผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ผมจะเล่น Free Fire รัวๆแล้วนะ เล่นหลักเลยเพราะว่า ผมยังไม่ได้ไปดูคอมเมนต์อะไรยังไงที่ไหนนะครับ อย่างแรกที่ผมจะถามคืออย่างแรกที่ผมจะบอกคือในกิจกรรมวันนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้มีชุดใหม่เข้ามาแล้ว ซึ่งใช่ ท่านผู้ชมเห็นไปแล้วใช่ไหมครับ ว่าผมเหลือแค่ไม้กระบองไอวอลแล้วก็จะได้แล้ว ใช่ผมเกือบได้แล้วนิดเดียว สิ่งที่สำคัญคือผมไม่ค่อย ถามว่าช่วยผมอยากได้ไหมก็ ไม่ได้อยากได้นะก็แค่อยากได้แบบ ไอวอลเฉยๆพอครับ ก็ยังดีกว่าไปสุ่มไอ้นั่นเล่นนะครับ มันสุ่มเล่นแล้วมันแบบว่า มันรู้สึกไงวะ มันไม่แน่ใจอ่ะ โอ้โห my god วันนี้ผมก็จะมาเล่นชุดนี้นะ ผมจะได้เก็บ เศษผลึกคริสตัลนะครับ ก่อนอื่นเลยขอรับของก่อน ถ้าเห็นผมรับของอะไรอย่างงี้ไม่ต้องสนใจนะ เพราะผมก็แค่แบบว่า ไอตัวนี้ตัวที่ผมไอตัวพวกนี้นี่มันแบบ ใครยังไม่รู้นะตอนนี้ GM ก็ปรับไปถึงอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับให้ถึงทุกคนนะครับ ทุกคนนะย้ำนะ ตอนนี้ผมก็เกือบได้แล้วอันนี้ได้ไปแล้ว1อัน ขานี้อีกอันนึงก็จะได้ครบอันนี้ก็ได้ มานับเลยนะครับว่าผมต้องเก็บไอ้ชิปอันนี้อีกกี่อันนะครับ อันนี้5เป็น7เป็น10นะครับอันนี้เอา3ล่างก่อนนะครับ3ล่างเป็น10 10 14นะฮะรวมอันนี้เป็น14 15 17นะครับ ทั้งหมด17อันนะฮะแล้วก็18 19นะครับ ทั้งหมด19อันนะครับ ไป ตอนนี้ถ้าใครถามว่าพี่ได้ชุดนี้ยังไง ชุดแนบชุดผู้หญิงเนี่ยผมได้แล้วนะครับ ได้ครบเรียบร้อยครบเซตนะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูตามคลิปเก่าได้ ผมอาจจะลงไปแล้วมั้ง ถ้าผมยังไม่ลงใครที่ ต้องการให้ผมลงก็บอกได้ผมจะได้แบบ เล่นแบบสักตาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ดิ ชิปตอนนี้ผมมีอยู่ ความหวังอยู่4อันนะครับผมให้ท่านผู้ชม3อันใครอยากได้บอกผมมาเลยคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ เลยนะครับไม่ใช่เดี๋ยวนี้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดไว้ อันนี้งั้นเดี๋ยวผมจะแจกโค้ด2โค้ดนี้ไว้ใต้ลิงก์นะครับ ซื่อสัตย์แล้วก็ ความหวังนะครับแล้วก็ อันนี้ผมมีแค่2อันนะผมให้ท่านผู้ชม1อันนะ อันนี้คือชีวิตแห่งมิตรภาพใครอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ โอเค ก่อนอื่นช่างแม่งก่อนเลยใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมไม่โกงนะผมเป็นคนดีไม่โกงคนไทยอยู่แล้ว ตอนนี้ตัวคาราเลนผมมีเถาวัลย์แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ผมจะให้ท่านผู้ชมดูไว้นะ ไอตัวไหนที่มันมีเป็นวันเนี่ยไอ3วันเนี่ยไม่ใช่ของผม ผมมี1 2 3 4แคลอรี่เป็นถาวร5 6 7 8 9เดี๋ยว 9 10 11 12 13 14นะฮะมี14แล้ว15 16 17 17นะครับไม่รวมไอ้นับ เอวากับอาดัมไม่นับนะครับเป็น17ตัว ส่วนไอ้ตัวนี้ตัวสุดท้ายช่างแม่งมันเพราะว่าผมก็ ไม่สนใจมันอยู่แล้วแหละ โอ้ เอ๊ะเมื่อกี้ผมกดตัวอะไร ล็อกดิ
É hora.
โอเค ใครที่ยังไม่รู้นะครับตอนนี้กิจกรรม อันนี้ GM ก็แจกให้ยกเซิร์ฟนะครับ เขาจะถึงวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้คือวันหมดนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้รีบมาเล่นต้องเล่นเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลยนะครับท่านผู้ชมย้ำเลยไปเราไปเล่นเถอะผมพูดมากเยอะแล้ว กินน้ำหน่อยครับท่านผู้ชม ถ้าถามว่าทำไมผมเสียงเป็นอะไรยังไง ผมก็ ไม่ค่อยดีนะครับ เอาโทรศัพท์ ผมจะอ่านคลิปนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ลงสัก 4-5 วันนะครับ อาจจะไม่ได้ลงคลิปสักประมาณ 4-5 วัน วันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย ทุยจะไปเหรอละเล่น เนี่ยผมอาจจะช้าหน่อยนะครับ ต้องขอประทานอภัยและขอโทษด้วยนะครับ ที่เนี่ยผมมันกากและเชื่องช้าซะเหลือเกิน คือเรื่องผมอะ ใช่ปะวะ โอ้ โหแมน โอ้คนอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้าโดนลาด แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง มาที่สามนะ แตกหนึ่ง เอ้ามันไม่แตก อย่ามาดวลกับผม โอ้โดนลาดอะ เบื่อครับ เอ้า โอ้โห เกิน เอ้า เฮ้ยมันโกงนะท่านผู้ชม ผมแน่เลย อุ๊ย โอ้โห มีด แตกสักที โอ้โหลิง อุ๊ย แตก แตกหนึ่ง อุ๊ย บ้าไปแล้ว เอ้า เอ้า เกิดมาผมตายท่านผู้ชมดู โอ้โหเต็มกระบาล ผมมีหมด อุ๊ย โดนไหลแหละ อุ๊ย โอ๊ยดู โอ้โหมันเกือบแพ้อ่ะ โอเค โอ้เสียดายว่าท่านผู้ชม มันยากอะไม่ใช่อะไร โอ้โหอยู่อันดับ4เลยวะ หรือเปล่า โอ้ใช่ใช่ชิ้นส่วนโมโคอ่ะ อยู่อันดับ4ท่านผู้ชมคิดดู มันโคตรยากเลยแค่ กองนี้ก็จะเอาไปผมไม่เอานะครับ ของพวกนี้มันเป็นของที่มันไม่มีค่าอะไรเลย แล้วกูจะใช้น้ำเสียงนี้ทำเชียอะไร ชุดนี้ถามว่าผมมีหรือยัง งั้นผมจะให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ ว่าชุดเมื่อกี้นะครับ ผมมีหรือยัง อ้าวไว้ใจแล้วท่านผู้ชมเห็นชุดที่ผมมีซะแล้วโอ้ตายแล้ว ไม่ไหวเลย ถ้าว่านะ ไม่มีเป็นวันนะครับ มาแล้วไปดูชุดที่คนเมื่อสาวเมื่อกี้มันทำให้ดู นี่เป็นไงล่ะ นี่มาโอเคสวยแหละ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้พอนะครับผมอาจจะไม่ได้อะไรเยอะมากมายนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ ขออภัยจริงๆครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบาย สำหรับคลิปในวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ไว้ในภายคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ โอเคท่านผู้ชมอย่าลืมด้วยถ้าผมจะทิ้งลิงก์โค้ดชิป3อันนะครับ3โค้ดนะครับจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ จะมีชิปความหวังอย่าง3อันนะครับ ชิปซื่อสัตย์3อันแล้วก็ชิป แห่งมิตรภาพอีก1อันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ